ครับ เมนูนี้ ดูให้ดีๆจำให้ชัดๆ ครั้งแรกในเมืองไทย ราคาแค่ 499 ก็คือ 534 บาทเน็ต บวกแวต 7%มีที่แรกที่เดียวในประเทศไทยอ่ะ อันนี้ผมท้าพิสูจน์ สลัด เป็น roll top ด้วยแซลมอนอาโบรี on top ข้างบนด้วยฟัวกรา ในบุฟเฟ่ราคาแค่นี้ เป็นโลเดียว มีที่เดียวกินเท่าไหร่ก็ได้ คือไม่มีข้าว เชื่อซาโจ้สิครับว่า มันสุดยอดสุดๆแล้ว ผมคิดเมนูนี้ผมไม่กล้าเอาออกเลย ลูกค้าติดกันเยอะมาก ปกติไปกินบุฟเฟ่จะมีปัญหาเรื่องแซลมอน burn top ตับห่านแล้วมีข้าว ผมก็เลยจัดไปแบบนี้เลย คุณลูกค้าก็สบายใจ ไม่ต้องซีเรียสจำไว้เลยครับนี่ครับ โลไม่มีข้าว ร้านอารุอิซูชิ ที่เดียวในเมืองไทย กินแบบนี้ไม่มีข้าวนะครับ
ไฮโซมีไหมคะ
ไฮโซขอได้ครับ ผมไม่ได้ลงแต่ไฮโซส่วนมากซูชิไม่มีข้าวเยอะอยู่แล้ว ผมเลยไม่ได้ใส่ลงไป แต่อารุอิ499 ผมใส่เพราะอยากให้ลูกค้าเห็นว่า กินราคากลางๆแบบนี้ แล้วมีแบบนี้กล้าให้แบบนี้ โลไม่มีข้าวแบบนี้ นี่ครับ ถึงอกถึงใจกันไหมฮะ เนี่ยผมเอาให้ถึงอกถึงใจกันเลยนะ รักกันนะ จุ๊บๆนะครับ อย่าลืมจุ๊บๆกัน <laughs> ไม่ให้เครียด